เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2566 ที่รัฐสภานายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 แถลงความคืบหน้าในการส่งมอบอาคารรัฐสภาว่าก่อนอื่นตนไม่ใช่ผู้มีอำนาจโดยตรงหรืออำนาจเซ็นรับเนื่องจากผู้จ้างกับผู้ว่าจ้างคือสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกับทางบริษัทที่รับจ้างโดยตรงจึงมีการขยายระยะเวลาก่อสร้างทั้งหมด 4 ครั้งรวมทั้งสิ้น 1,864 วันโดยไม่มีการคิดค่าปรับ
แต่ก่อนอื่นนะครับผมจำเป็นต้องชี้แจงก่อนว่าผมไม่ใช่คนมีอำนาจเซ็นรับ นะครับการที่ผู้จ้างกับผู้ว่าจ้างเนี่ยผู้จ้างกับผู้รับจ้างเนี่ยคือสำนักงานเลขาธิการนะครับกับทางบริษัทที่รับจ้างนะครับผมไม่ได้มีอำนาจโดยตรงในการตรวจรับเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบแต่ว่าเพียงแต่ผมอยากให้การตรวจรับอาคารรัฐสภาเนี่ยเป็นไปโดยเร็ว เพื่อที่การที่ประชาชนนะครับกับเจ้าหน้าที่ทุกคนจะใช้ประโยชน์จากอาคารแห่งนี้เนี่ยจะสามารถทำได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับแล้วเนื่องจากเราต้องการขับเคลื่อนการจะมีรัฐสภาโปร่งใสเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นจากเรื่องนี้ให้ได้นะครับ งั้นผมขอย้อนไปที่ไทม์ไลน์ ในช่วงเวลาของการก่อสร้างนะครับก็จะปรากฏตามนี้นะครับสรุปมาให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ วันที่30เมษายน2556นะครับมีการลงนามในสัญญาก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ พร้อมอาคารประกอบนะครับสัญญาเลขที่ 116/2556 และต่อมานะครับมีการส่งมอบที่ดิน ในวันที่7มิถุนายน2556ถือเป็นวันแรกนะครับหลายคนสับสนว่าวันแรกของสัญญาคืออะไรก็คือวันที่7มิถุนายน2556และมีการกำหนดระยะเวลาก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในเวลา900วัน คือภายในวันที่24พฤศจิกายน2558นะครับอันนี้คือเฟสที่1ทำสัญญามอบที่ดินและต้องเสร็จภายใน900วันนะครับ แต่ติดปัญหาเรื่องการส่งมอบพื้นที่ล่าช้าครับจึงมีการขยายระยะเวลาก่อสร้างทั้งหมด4ครั้ง รวมทั้งสิ้น 1,864 วันโดยไม่มีการคิดค่าปรับ นะนี่เป็นประเด็นที่แรกนะครับ เนื่องจากเป็นการขยายสัญญาจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคือผู้ว่าจ้างเองนะครับ และการขยายสัญญานี้ 1,864 วันจะสิ้นสุดในวันที่31ธันวาคม 2563 หลังจากนั้น เมื่อผู้รับจ้างไม่สามารถส่งมอบงานตามระยะเวลาที่กำหนดได้สำนักงานจึงสามารถคิดค่าปรับได้ตั้งแต่วันที่1มกราคม 2564 เป็นต้นมา จนเมื่อถึงวันที่18กันยายน 2566 ผมได้รับข้อมูลจากคณะกรรมการตรวจการจ้างว่ามีการประชุมหารือเพื่อการรับมอบงานจากผู้รับจ้างและตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา ดังนั้นระยะเวลารวมที่ก่อสร้างล่าช้านะครับคือ990วัน ส่วนเรื่องการคิดค่าปรับนั้นตามสัญญากำหนดให้คำนวณค่าปรับเป็นรายวันวันละ 0.1% จากราคาตามมูลค่าของสัญญานะครับซึ่งคิดเป็นวันละ 12,280 ล้านบาท ซึ่งผมได้ทราบว่าผู้รับจ้างนะครับจะใช้หรืออาจจะใช้สิทธิ์ในการขอนะครับค่าปรับเป็นศูนย์ใน2กรณีนี้ ค่าปรับเต็มคือ 12,208 ขอโทษครับ 10,012 ล้านนะครับ 280,000 บาทนะครับ ต่อวัน เพราะฉะนั้นการที่จะเวฟค่าปรับจะเกิดขึ้นใน2กรณีที่ทางผู้รับจ้างได้ขอใช้สิทธิ์นะครับ ประการที่1ครับ คือมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการในช่วงการแพร่ระบาดโควิด -19 คือมีการให้หน่วยงานรัฐนะครับให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบการโดยคิดค่าปรับเป็นศูนย์เป็นเวลา827วัน จากคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐกรมบัญชีกลาง รัฐสภาหรือกวพรส.ได้มีมติให้นำหนังสือดังกล่าว มาปรับใช้กับสัญญาก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งนี้และทางสำนักงานและผู้รับจ้างได้แก้ไขเพิ่มเติมสัญญาครั้งที่ 15 ให้เป็นไปตามแนวทางของรัฐบาลในสมัยนั้นซึ่งคิดเป็นจำนวน 10,155,560,000 บาท นะครับ นี่คือมาตรการที่1ที่ทำให้เราไม่สามารถจะ คิดค่าปรับจากทางผู้รับจ้างได้เพราะเป็นมาตรการของรัฐบาลในช่วงโควิด -19 ประการที่2ครับ ก็คือเรื่องของมาตรการการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ300 บาท นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้น นานมาแล้วนะครับ ก็ได้รับทราบจากกวพรส.เช่นกันนะครับว่ามีมติเห็นชอบให้นำมาตรการช่วยเหลือกรณีค่าแรง300 บาทมางดหรือลดค่าปรับให้แก่ผู้รับจ้างเป็นเวลา150 วัน แต่เรายังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่ามีการแก้ไขสัญญาการก่อสร้างแล้วหรือยังหากมีการแก้ไขสัญญาแล้วจะถือเป็นการงดเว้นค่าปรับให้ผู้รับจ้างอีก 1,842 ล้านบาท เมื่อรวมมาตรการลดหรืองดค่าปรับทั้ง2กรณีที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็คือมาตรการโควิด -19 และมาตรการช่วยเหลือค่าแรงขั้นต่ำซึ่งเกี่ยวข้องกับรัฐบาล2ชุด ผู้รับจ้างจะได้รับการยกเว้นค่าปรับรวมทั้งหมด 1,997,560,000 บาท นะครับนี่คือตัวเลขสุทธิที่ เกิดจากมาตรการของ2รัฐบาลที่ทำให้เราไม่สามารถคิดค่าปรับได้ นอกจากนี้นะครับยังมีค่าใช้จ่ายในการควบคุมงานและที่ปรึกษาบริหารโครงการเป็นจำนวนวันละ 332,140 บาทเป็นเวลา990 วันนับตั้งแต่ 1 มกราคม 64 ถึง 18 กันยายน 66 รวมเป็นยอดสุทธิ 328,818,600 บาท ซึ่งปกติแล้วหากผู้รับจ้างทำงานไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดผู้รับจ้างจะต้องจ่ายเงินดังกล่าวให้แก่ผู้ควบคุมงานและที่ปรึกษาบริหารโครงการครับ อันนี้คือไทม์ไลน์ทั้งหมดกับมติทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ทางเรารวบรวมมาจากการติดตามในกรณีดังกล่าวนะครับ ทีนี้ประเด็นเป็นอย่างนี้ฮะก็คือเมื่อเรา รับทราบข้อเท็จจริงแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องเรียนว่าภายใต้การนำของเลขาธิการท่านเดิมนะครับเรายังไม่สามารถตรวจรับนะยังไม่มีการเซ็นรับอาคารรัฐสภาแห่งนี้ ทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องดำเนินการต่อนะครับในส่วนของรักษาการเลขาธิการ ว่าเราจะเดินหน้าในการจัดการเรื่องนี้อย่างไร ความเห็นของเสียงข้างน้อยนะครับผู้รับจ้างจะสามารถแก้ไขได้หรือไม่อย่างไรและมีการเริ่มต้นคิดค่าปรับ จากการที่ทำไม่สามารถทำให้ตรงตามแบบเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรอันนี้เป็นที่เราจะเข้ามาชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นที่2ก็คือ ในมาตรการต่างๆที่มีการทำให้เกิดการยกเว้นค่าปรับ นะครับเกิดขึ้นใน2รัฐบาลนี้ เรื่องนี้ทางฝ่ายกฎหมายของสภาสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง นะครับแต่แน่นอน <coughs> ที่เราคิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วไม่ได้แน่ๆแล้วนะครับก็คือเรื่องของมาตรการโควิด -19 ซึ่งบังคับใช้ไปในหลาย โครงการของรัฐแล้วก็เป็นตัวเลขที่ตรงกันคือ827วัน แต่สิ่งที่เราต้องตามดูต่อก็คือเรื่องของการแก้ไขสัญญาเรื่องของมาตรการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทเรื่องนี้มีมติหรือมีรายละเอียดอย่างไรเรื่องนี้เราจะติดตามต่อเพราะเป็นมูลค่ากว่า 1,842 ล้านบาท ครับอันนี้คือข้อเท็จจริงทั้งหมดที่มีการรวบรวมมาแล้วก็อยากจะชี้แจงต่อ สาธารณะนะครับว่าสาเหตุนะครับที่มาที่ไปของเรื่องค่าปรับเป็นอย่างไรและทำไมเดือนกันยายนที่ผ่านมาเรายังไม่สามารถตรวจรับอาคารรัฐสภาแห่งนี้ได้ครับ ครับรายละเอียดที่ผมเตรียมมามีเท่านี้ครับมีท่านใดซักถามไหมครับ
ท่านรองครับตอนนี้มีการเปลี่ยนเลขาธิการสภาแล้วเนี่ยมันจะทำให้กระบวนการในการส่งมอบหรือว่าการตรวจสอบมันสะดวกหรือว่าช้า
ก็กรรมการตรวจรับยังเป็นชุดเดิม นะครับแต่แน่นอนคนที่จำเป็นที่จะต้องลงลายเซ็นสุดท้ายก็คือเลขาธิการนะครับซึ่งอำนาจของรักษาการก็สามารถทำได้แต่ยังไงผมขอหารือกับท่านก่อนนะครับเพราะว่าก็เพิ่งมีการเปลี่ยนภายในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเราเดินหน้าเรื่องนี้แน่นอนครับ ก็อันนี้ผมต้องขอดูสัญญาในรายละเอียดก่อนนะครับว่า เรื่องของมติครม.เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่มติของกรรมการกวพรส.เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เราต้องดูว่ามันเชื่อมโยงหรือมีความชัดเจนในสัญญาแค่ไหนอย่างไรก่อนนะครับ
ในตรงนี้มันมีความซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องของการโทษเทวานะคะด้วยในตอนนั้นเราพิจารณาในรายละเอียดข้อมูล
อันนี้ผมคงต้องเรียนว่าเรื่องมันต้องเกิดตั้งแต่ปี557นะครับเรื่องของการส่งมอบที่ดินล่าช้าเรื่องของมาตรการต่างๆเนี่ยผมว่ามีหลายภาคส่วนเกี่ยวข้อง รวมถึงการรีบย้ายด้วยนะครับหรือว่าเรื่องของการก่อสร้างด้วยเพราะฉะนั้นต้องทำประเด็นให้ชัดเจนครับแล้วผมว่าคิดว่ากรรมการตรวจรับเนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องใส่รายละเอียดทั้งหมดในรายงานในการตรวจรับนะครับเพราะว่ามันกินเวลากว่าเป็น10 ปีนะครับ
จากข้อมูลที่ท่านรองมีตอนนี้ครับจะสามารถประเมินได้ไหมครับว่าจะสามารถตรวจรับอาคารได้ ภายในช่วง
คือเรื่องการตรวจรับเนี่ยก็ต้องอยู่ที่กรรมการตรวจรับนะครับซึ่งถ้ายังมีความเห็นแย้งอยู่นะครับแล้วเลขาธิการไม่ได้ตัดสินใจที่จะตรวจรับนะครับความเห็นแย้งต่างๆเนี่ย เพราะว่าในสัญญาคือต้องเสร็จ 100% เท่านั้น นะครับเราถึงจะสามารถตรวจรับได้เพราะนั้นมีแค่จุดใดจุดหนึ่งก็ยังไม่สามารถตรวจรับได้อันนี้ต้องคุยในรายละเอียดกับกรรมการตรวจรับภายใต้การนำของเลขาธิการท่านใหม่นะครับ
แต่ประเด็นที่เราพบว่ามันยังไม่สมบูรณ์ตามแผนท่านรองได้มีการตรวจสอบเติมไหมคะว่าตรงนี้มันจะมีการแก้ไข อะไรยังไงเฉพาะหน้าหรือเปล่าหรือมันต้องนำไปสู่การแก้ไขสัญญา
ครับอันนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญที่ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นการตัดสินใจของอดีตเลขาธิการในเดือนที่แล้วนะครับเพราะว่าสามารถตัดสินใจได้ทั้งสองแบบคือถ้ายืนตามเสียงข้างมากก็คือการแก้สัญญาอีกรอบหนึ่งแต่ถ้ายืนตามเสียงข้างน้อยก็คือการ ให้ทางผู้รับเหมานะครับผู้รับจ้างไปแก้ไขให้ถูกต้องนะครับแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับคือแน่นอนมันมีจุดที่เป็นเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับโครงสร้างทางวิศวกรรมแล้วก็สถาปัตย์ กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความสวยงามคือวัสดุต่างๆอันนี้เราก็ต้อง ใช้เหตุใช้ผลในการตรวจรับกันนะครับเพราะบางทีก็คงจะ สมบูรณ์แบบตาม10 ปีที่แล้วนะครับที่เราเขียนไว้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับในหลายเรื่องด้วยกัน โอเคนะครับอันนี้ผมก็แถลงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วถ้ามีความคืบหน้าอะไรอย่างไรผมจะติดตามแล้วก็มาแถลงต่อ พี่น้องสื่อมวลชนเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
ท่านรองครับขออันประเด็นการเมืองหน่อยนะครับ
ลงข่าวแยกกันนะ
ได้ ตอนนี้ตัดสินใจหรือยัง ครับว่าจะไปอยู่พรรคสังกัดพรรคไหนครับ
ครับตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงจะเริ่มพูดคุยกันนะครับเพราะว่าการจะไปอยู่พรรคไหนเนี่ยอันที่1เนี่ยต้องเห็นด้วยกับนโยบายของพรรคก่อน อันที่2คือเห็นด้วยกับอุดมการณ์ของพรรคแล้วก็อันที่3ต้องดูความคาดหวังนะครับผมก็อยากจะไปทำตัวให้มีประโยชน์กับพรรคใหม่ พรรคก็คิดว่าก็ต้องพูดความคาดหวังกับผมให้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นกระบวนการที่คุยกันสั้นๆแน่ๆนะครับต้องทยอยคุยครับ
พรรคเป็นธรรมยังมีโอกาสอยู่ในใจของท่านรอง
คือมันก็มีพรรคไม่ให้เลือกเยอะ นะครับนะผมก็บอกอีกครั้งเนาะพรรครัฐบาลไม่ต้องติดต่อมานะครับเสียเวลานะ แล้วก็พรรคฝ่ายค้านที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ก็มี2พรรคหรือตอนนี้ก็มีพรรคนอกสภานะครับที่กำลังพิจารณาอยู่ด้วยว่าจะเป็น มีข้อเสนอเข้ามาเหมือนกันครับ
จะได้เห็นท่านรองในตำแหน่ง รองประธานในพรรคใหม่นะครับเมื่อไหร่
ผมมีเวลา30วันนะครับซึ่งวันสุดท้ายก็คือ28ตุลาคม นะครับแต่ผมคิดว่าก็ถ้าอาทิตย์นี้นะครับการเดินหน้าพบปะพูดคุยกันเป็นไปได้ดีๆก็สามารถตัดสินใจได้ภายในกลางเดือนนี้ครับ
พรรคนอกสภาหมายถึงพรรคที่จดจัดตั้งใหม่หรือว่าเป็นพรรคที่ การเลือกตั้งอะไรเงี้ย
ก็มีอีเมลเข้ามาเรื่อยๆนะผมก็ยังไม่ได้ตรวจดูว่าเขาจดจัดตั้งกันเมื่อไหร่อย่างไรนะครับแต่ก็ คิดว่า เดี๋ยวค่อยๆคิดก่อนนะผมเองก็เพิ่งตั้งหลักได้ <laughs> นะครับนะเดี๋ยวคิดแล้ว ผมว่าเรียบร้อยเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงประมาณไม่เกิน15ตุลานะครับก็คงจะมีความชัดเจนแล้วครับ
ท่านรองครับหลังจากที่ถูกขับออกจากก้าวไกลแล้วเนี่ยครับ องคาพยพที่ท่านรองแต่งตั้งขึ้นมาพวกข้าราชการการเมืองที่ปรึกษาตอนนี้ได้มีการพูดคุยกันว่ากลุ่มคนนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ครับก็คนที่มีในตำแหน่งในคณะบริหารของพรรคก้าวไกลนะครับท่านแรกก็คือท่านสุพิศาล ภักดีนฤนาถนะครับท่านก็ได้ลาออกเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านอมรัตน์โชติปณิตกุลนะครับก็ลาออกแล้ว ลาออกด้วยวาจานะครับเพราะท่านไปอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวท่านก็กลับมาเซ็นเอกสารภายในเร็วๆนี้ครับก็
คณะกรรมการที่ปรึกษาที่ตั้งขึ้นด้วย
ใช่ครับก็ถ้าท่านใดที่ยังมีบทบาทในพรรคก้าวไกล นะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ก็จะต้องออกจากก้าวไกลทั้งหมดนะครับแต่ถ้า มีความสัมพันธ์กับก้าวไกลมีความสัมพันธ์กับอนาคตใหม่มาก่อนนะครับแต่ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรใดๆเนี่ยก็สามารถร่วมงานกับผมได้ครับ
หมายถึงว่าสมาชิกพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าที่ทำงาน ได้ตำแหน่งข้าราชการที่ปรึกษาได้
คือตามกฎหมายไม่ได้ห้าม เนาะแต่ว่าความเหมาะสม นะครับอันนี้ผมคิดว่าต้องพิจารณาพูดคุยกันเพราะว่าการที่จะอยู่ในทีมทำงานของผมเนี่ยมันก็มี คนจากข้างนอกด้วยมีคนจากหลายพรรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทำทุกอย่างให้โปร่งใสครับเดี๋ยวรายชื่อทั้งหมดก็จะมาเปิดเผยแต่ถามว่าผมโดนปัดผมโดน ปลดเมื่อวานวันนี้เคลียร์ได้เลยไหมเนี่ยก็ขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละท่านก็ต้องมีการดำเนินงานทางธุรกรรมพอสมควรนะครับ
อย่างคุณสุพิศาลคุณอมรัตน์เนี่ยครับลาออกจากพรรคก้าวไกลหรือว่าลาออกจาก
ลาออกจากตำแหน่งในรองประธานครับ
ท่านรองวิปรัฐบาลเขาเหมือนจะมี ติว่าอาจจะส่งเรื่องนี้ไปให้องค์กรอิสระตีความเช่นศาลรัฐธรรมนูญ มันจะส่งผลให้กระบวนการนิติบัญญัตินี้ถูกแทรกแซง รอง
ครับก็ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ถ้า ได้ย้อนกลับไปดูคำแถลงการของผมตอนที่ เสนอตัวนะครับหรือได้รับการเสนอให้อยู่ในตำแหน่งรองประธาน ผมประกาศว่าเราจำเป็นต้องฟื้นฟูองค์กรที่เรียกว่านิติบัญญัติ ให้ไม่อยู่ใต้อานัตของรัฐบาล และไม่อยู่ใต้อานัตของตุลาการด้วย ผมเรียนตรงๆว่า3อำนาจอธิปไตยจำเป็นที่จะต้องถ่วงดุลกันแล้วก็เป็นอิสระจากกันและมีความรับผิดชอบต่อซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นผมหวังว่านะครับเราจะสามารถจัดการ เรื่องของนิติบัญญัติภายในองค์กรของเราเองได้ นะครับแล้วก็ถ้าเรา ต้องพึ่งพาองค์กรที่เต็มไปด้วยคำถามในเรื่องความเป็นกลางทางการเมือง นะครับโดยเฉพาะองค์กรอิสระที่ยังมีองคาพยพมาจากการสืบทอดอำนาจของคสช.เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่สังคมต้องถามในบทบาทท่าทีต่างๆของฝ่ายการเมืองนะครับ
ท่านรองเรื่องคุณพิสารกับท่านอมรัตน์นี่ได้ลาออกหรือว่าอะไรยังไง
ท่านสุพิศาลเมื่อวาน ท่านสุพิศาลคือเมื่อวานครับส่วนท่านอมรัตน์ได้ลาออกด้วยวาจาก่อนแล้วก็กลับจากต่างประเทศก็จะมาลาออกให้ชัดเจนด้วยเอกสารครับ
ท่านรองครับคณะทำงานของท่านรองที่ จะพาไปอยู่พรรคใหม่ด้วย
อ๋อคงอันนี้แล้วแต่เขาครับ นะเพราะว่าคณะทำงานการเมืองมันไม่ได้สังกัดพรรค นะครับนะ อาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองเลยก็ได้นะครับผมก็มี 2-3 ท่านที่เป็นบุคคลภายนอกครับอันนี้ก็เป็นคงเป็นเสรีภาพของทางคณะทำงานเองนะครับ
แล้วทีมงานพิษณุโลกที่เคย support จากพรรคก้าวไกล
อันนี้เดี๋ยวต้องถามก้าวไกล นะครับครับขอบคุณมากนะครับ
Music.